เอาล่ะพี่ซีดเบเกตตอนนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกมกราดิโอโมลิสุดฮาของพวกเรานะนะซึ่งเกมนี้นะผู้ชมมาทำการอัปเดตมาแล้วนะเป็นระบบเขาเรียกว่าสามารถใช้แบบว่าอาวุธทุบเนี่ยตีได้แล้วนะนะแล้วผมก็ไปเปลี่ยนแผนที่เปลี่ยนอะไรมาด้วยวันนี้เนี่ยเราจะเล่นกันแต่อาวุธแบบว่าฮาฮาแต่ว่าไม่เอาพวกดาบใหญ่ฟันทีเดียวตายนะแต่ดาบใหญ่ก็ฮาเหมือนกันเอาไว้ค่อยเล่นหลังๆละกันนะนะโอเคมาเบเกตใช้เป็นอาวุธอะไรเนี่ยพวกมึงใช้อาวุธอะไรกันวะเนี่ย
กูพยายามจะหาอาวุธทุบอยู่
<laughs> ของผมเป็นอะไรไม่รู้อ่ะมันคือช็อตเสียบแบบโกแรง
เฮ้ย พี่พี่กาตาดิพี่กาตาพี่สองให้หนึ่งเหมือง
<laughs> ต่อ <laughs>
<laughs> เขามันเลือก
เลือกกาตาสิวะ
นี่สิวะของใหม่เนี่ย
เฮ้ยเล่นไงแล้วเนี่ยเฮีย
โอ้ยด่านนี้ด้วย
เป็นไงแล้ววะ
เอาอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยอัศนีแปดทิศไว้
เฮ้ยของผมมันเป็นอาวุธแบบปัดป้องได้อะ
นี่ปัดป้องกันกระดูกหักเลยเป็นไงล่ะ
นี่
โอ้ยเลือดมึงไหลจอกเลยอ่ะบุ้ม
อืม
อืมนั่นนั่นเบเกตเอางี้กูอ่ะกูอ่ะ
ปาดเขาแล้วเข้าเข้าเข้าเส้นเลือดเข้าเส้นเลือดใหญ่พี่แล้ว
ไอ้ไปเก็ตหนีหนีปล่อยมันสลบปล่อยมันสลบ
นี่ <laughs> เข้าเส้นเลือดใหญ่พี่แล้ว
โอ้ โอ้หันไปตีในพริบตา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ไหวไม่เกต
บล็อก
เออ
ไม่ไหวไม่ไม่ไหว
ไหลสองรูด้วย
ไม่ไม่ไหว
แม่งมันรั่วตัวมันรั่วเลย
แม่ง return นี่เฮียอย่างงี้ต้องเปลี่ยนกระบองออกไปอ๋อมันต้องอยู่นิ่งๆอ่ะกูจะเสียบแล้วปาดในทันทีหุย หุยว้าวปาดคอ ว้าวเย่ อ่าแล้วไปเกณฑ์มันจะสู้ดาบคู่ได้ไงเล่า
แม่งกูไม่ถนัดอาวุธกระจอกพวกเนี้ยกูถนัดดาบใหญ่อะ
<laughs> มันไม่กระจอกหรอกพี่อาวุธพวกนี้มันเป็นอาวุธของมือโปร
ว้าว อืม
อุ้ยเสียค่าเลย
โอ้ยโอ้ยเฮียแม่ง
เนี่ย
เอาตายพร้อมกันว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ
เฮ้ยเสียเลือดตาย
Five minutes later.
โอ้แล้วเราก็เล่นดาบใหญ่กันเออเพื่อนกันไหม
เอาได้ดิข้าไปเกะก่อนผม ผมเข้าไปก่อน แล้วมึงตามมานะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไม่ทำอะไรด้วยซ้ำอะเกี่ยวหัวด้วย
แม่งพี่กูเล่นเกมไม่เก่งไอ้เหี้ยมาตอนเล่นระยะไกล ย่า
โอ้กระจุยเลย
พยายามจะเกี่ยว
เชี่ยเอ้ย
อ่ะ เก่งยังวะ
พยายามจะเกี่ยวแต่เกี่ยวไม่ได้
แม่ง restart ห้องเลยเอาเลยพี่พีแก้มือ ไปเกมเสียจังหวะแล้ว
เฮ้ย
ลูกผู้ชายไม่พี่ดาบเดียวลูกผู้ชายวัดกันได้ดาบเดียว เชี่ยเอ
เฮ้ยยัง
้
แขนขาดแล้ว
ไหวยังไหวยังไหวโอ้โอ้
ย เอาเดี๋ยวกูจะให้มึง
โอ้ยสองตัว หัวหลุดเลย
หัวหลุดนะ หัวหลุดเลย
เฮ้ยพวกมึงดูดิมันไม่ยอมเปลี่ยนเป็นอาวุธอันอื่น
แม่งกูวิ่งกดดันเลย นี่กูตัดผมเลยเฮีย
เอา เอาแค่เดินแค่เดินแค่เดินไปเฉย
อะไร เฮ้ยเกตทำไมคุกเข่าอ่ะไปเกต
แค่เดินเฉย
ไอ้ผีประหารมันมีประหารมัน
เอาใจ
ไอ้เหี้ยมันแค่เดินไปเหยียบเองอ่ะอุ้ยมันร้ายแรงมากไปเกณฑ์เราอาจจะต้องรุมมันเลย เดินแยงเฉยๆเลย เดินแทงแม่งเลยเฮียด้วยดาบเคนจินี่แหละไอ้น้องอีเค โอ้ยไม่เกณ
มามาละผมเลย
อ้าวมาเด้มาเด้
พวกมึงสู้กันเองเลยได้เฮีย
ในทางมา
ทำอะไร
เฮ้ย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 ไม่ตาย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 ยังไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยลูกบอลลม
ไอ้เหี้ยไปเก็ตล้างแค้นเร็วเข้า
แล้วตาผมทำไมมัน
ไรเทียมทาน แตนกูโหดมากเลย
มากเลย
พวกพวกพวกมึงคิดจะเล่นกันแต่ดาบเหี้ยนี่จริงๆเหรอวะ This is my style
โอ้ยขาอ่อนเลยว่า
อะไรอ่ะ นี่โซนิกโบ อืมเหลาบูมันไม่รอดแล้วมันเสียเลือดมันไม่รอดแล้วมันโดนแทงไม่โดนจุดตายพี่
พี่พี่ต้องไปกับผมเนี่ย
เฮ้
แต่เขาเขาเลือดไหลอยู่เดี๋ยวเขาก็ตายกำลังข้างในตอน
ย
วัดวัดกันได้ดอกเดียวพี่วัดกันได้ดอกเดียว
นี้โดน เขา
อ่ะฮึบ
เขากำลังโอ้
ฮึบ โซนิกโบ
โอ้ย
เฮ้ยรอดเว้ยจ่อจริงพวกมึงอะ
โอ้ยโซนิกโบแม่ง ไอ้เหี้ยแล้วกระบอกไคโดมันไม่มี damage เลยวะ
นี่มึงดู
เหี้ยอะไรโอ้โหกูแย่แล้วปาดคอ
เลย
อ้าว
เออ
ไหลไหลจอกไหลจอกแล้ว เลยไหลจอกแล้ว
เอาดิโซนิกโบทำงาน
เฮ้ยเขาปัดได้ทุกอย่างเลย
เฮ้ย เฮ้ยเอาดิ
อืม
อืมแย่แล้ว แย่แล้วโซนิกโบไม่ทำงานมีครั้งเดียว
กับโบ
กูมาละ โบลิ่งแบช แม่งโบ โบ กูโบกูโบ มึงมาด
ไอ้เงินิกลัวไอ้เหี้ย
เฮียกู โบโอ้ โอ้ โอ้ตาบอดตาบอดเออ
เฮ้ย โบลิ่งแบท
ไปเก็บบอลไปเก็บ
เซนโช จะจะเซนโช อืม
โอ้
โอ้
เอ๊ะในเราเอาเขาบอกเคยโดนยัดปากพี่บุ๋ม
ไอ้เหี้ยทำได้เหรอเดี๋ยวก็รู้ ไอ้เหี้ย
กูวิ่งใส่เลยนะแบบไม่สนแล้ว
เฮ้ยเขาเอาดาบใหญ่ เขาเอาดาบใหญ่มาก
มาขัว
เหี้ย โอ้ กระบอกให้โดน
กระบองไคโดคู่
ไอ้เหี้ย
กระบอกให้
กระบองไคโดคู่
กระบอกให้โดนสองมือเหรอไอ
อ้าวแล้วกูยังอยู่กูยังอยู่ที่
้ กระบอกให้โดนสองมือกันเหรอแม่งกูเข้าไปชิมก่อนดิไอ้เหี้ย
แป๊บนึงมันคุมไม่ได้
มันเก่งสำไหนวะ
มันคุมไม่ได้แป๊บนึง มันจะไปสู้อาวุธนั้นได้ยังไง
วางดักเลย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแม่งมันยาวจังวะ
เฮ้ยแม่งเก่งเว้ย
ใช่มันยาวมากพี่ สู้ยาก
งั้นกูต้องผ่าไปตรงๆผ่าพระจันทร์อะดับจันเสี้ยวเกตพี่อยากเจอน้องน้องสัมไหนวะพี่สับเนี้ย นี่จอก
ผมผม
แล้วมึงละ โอ้ยแม่ง
เข้ามาหากูดีไอ้เหี้ยอย่าไปหาน้องกูไอ้สัสเพราะน้องกูจะฆ่ามึงเลย
เกี่ยวตูดแล้ว
เย้ยมันเกี่ยวตูดกู
จังหวะนี้เหี้ย
เข้ามา
ทีละส่วนเลยมันนี่
Five minutes later.
ขอขอ
ไอ้เหี้ยมึงอย่ารังแกหนอนกูไอ้เหี้ย
โอ้ยเอ้ย
ขอจิ้มหน่อย
แม่งกูตั้งใจเล่นไอ้เหี้ย โอ้ย
ไม่ทันจับอะไร
แม่งขี้ตายวะ
ยกโล่สูงเข้าไว้
นะ แล้วท่าเนี้ย
ปาดกลับใช่ไหม ถ้ากูเดินบทไปเรื่อยๆมึงก็จะฮึบกันกันได้กันได้นี่ไอ้เรา อ้าวแล้วไอ้คนไม่มีฝีมือ
เชี่ยโดนแค่ทางวะ
โอ้ยเหี้ย มุมเส้นมึงโคตรยุดเลดเลยเหี้ยไม่เก็ต มึงช่วยอย่าตายเพราะดาบตัวเองนี่เหี้ย
แล้วมันจะทำยังไงกับสแตนเน่
มียามาสกิมา
ไอ้พวกปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย ตายเพราะดาบตัวเอง
อ้าวแล้วมึงตายไง
แป๊บหนึ่งกูรู้แล้วเว้ยว่ากูจะแก้ทางพวกมึงง่ายๆเลยเว้ยใช้ดาบใหญ่ไปนะพวกเหี้ย
เอาแต่ผมปาดขาแล้วระวัง
จงตายเพราะดาบตัวเองซะเถอะ
เพลิงดับกันไกรยักษ์
เพลงดับกันไกล
จงตายเพราะดาบตัวเองซะเถอะ
อ้าวก็ถ้ามึงไม่มีพื้นที่ให้ดันมึงก็ฆ่ากูไม่ได้หรอกไปเก็ตฆ่ามัน พวกกูวิชาสี่ดาบไปเฮีย
ผมโดนดาบพี่ไปแล้ว
โอ้ยกันไกลโดนกันไกลตัด ไอ้ดาบปัญญาอ่อนที่แม่ง ไอ้กูอยากเห็นพวกมึงสู้กันมึงสู้กันดิ
แป๊บนึงกูขอตั้งตัวก่อน
พี่ตั้งตัวกัน เอามือแยกออกจากกันก่อนพี่
ไอ้ปุ่มเจนี่แม่งฆ่ากูหลายรอบแล้วนะ
อะกูลีกู
พี่เอามือแยกออกจากกันก่อน
กูเลียไอ้เหี้ย
พี่เอามือแยกออกจากกันก่อนพี่ ข้อมือพี่ไปหนึ่งครั้ง
กูว่ามันผิดปกตินะ
เฮ้ยมันหนัก
ข้อมือพี่ไปละข้างนึง
มันหนักมากเลยอะไปเก็บเข้ามาดิ เฮ้ยไอเบรกมันน่ากลัวจังเลยวะอ่าแล้วกูถือค้างไว้อย่างเงี้ย
ไม่ไปเกตเดี๋ยวพี่ดันให้ไปเกต
ฮึบ
อ้าว
ฮึบ ปาดคอด้วย
กูเปลี่ยนดิไม่ไหวละโมโห
โมโหอะไร
โมโหอะไร
มึงโมโหเหี้ยอะไรของมึงอะ
อะไรพี่บุ๋ม
กอดเลย
นี่หัวเราะคิกคิกมึงไล่ต่อไป
เขาโดนปาดเขาโดนปาดเขาโดนตัวเองทำร้าย
มึงอะไรมาเต็มตัวเลยวะเนี่ย
พี่ไม่สามารถคุมมันได้พี่ข้อมือพี่ไปแล้ว
ดันย้อนกลับ
นี่
โอ้ยเหี้ยประมาท
กูกูรอมึง
เฮ้ยเดี๋ยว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 เขาเลือดไหลตายเดี๋ยวเขาเลือดไหลตาย
แต่มึงขาขาดนะมึงเหรอ
ใครตายก่อนกัน มึงว่าใครตายก่อนกัน
ใคร ใครตายก่อนกัน
มึงคิดว่ามึงรอดเหรอ
โอ้
โอ้
กูละนี่กูเหรอ
มาถึงเขาก็ปาดขาด้วย เฮลิคอปเตอร์
โอ้ยมันติดไอ้เหี้ย
ไอ้มันดูมุมเส้นมันอีกรอบดิ
อ้าวครั้งนี้มันไม่จำเป็น
มือ
แม่งครั้งนี้ก็พอแล้วมึงอะ
โดนฆ่าตัวตายดีกว่า
แม่งเอาใหม่ดิไอ้
โอ้ยกูกดปุ่มอะไรไม่ได้เลยเหรอวะ
แล้วพี่จะใช้แทนนั้นทำไม
เอ้ยหยุดเลย มึงอย่าลีดิบูมโอ้ยครั้งนั้นมันไม่จำเป็นตรงกลางนี้ก็พอ ไอ้กูเปลี่ยนมาเป็นก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอเคพี่ซีดเบรกเกตก็จบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ opz TV และเกม Gladio Mori ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างในวันนี้บอกเดียวเลยเออก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปในที่กินจริงๆครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย